สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในแง่ของทางอุตสาหกรรมอากาศยาน และความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องของโปรเจกต์ในครั้งนี้นะคะ ก็มาพูดถึง สอง เรื่องด้วยกันเป็นในเรื่องของด้านเทคโนโลยีนะคะสำหรับอย่างเจ้าโปรเจกต์อย่าง Talon และจากโปรเจกต์อย่าง Thunderbird สำหรับเจ้า เอฟ สิบหก นะคะที่ก็มีปัญหาขึ้นมานั่นเอง จะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ เริ่มจากโปรเจกต์อย่างเจ้า Talon ตัวนี้กันก่อนนะคะสำหรับการเปิดตัวที่ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ก็อลังการเป็นอย่างมาก เป็นในชื่ออย่างปล่อยให้ความมืดมิดและโผล่ออกมาค่ะ โดยเจ้าโปรเจกต์ Talon นะคะ มันคือผลงานจากทางฝั่งของบริษัทชื่อดังอย่าง NorthopGrumman ที่ก็รวมกับบริษัทย่อยอย่าง Scarlet Composite เป็น Corporation Combat Aircraft ซี ซี เอ Demonstrator ที่ก็เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้ ที่อย่าง Mojave Air and Spaceport ค่ะ โดยเดิมทีของเจ้าตัวโปรเจกต์ Talon ตัวนี้นะคะ เดิมทีแล้วเนี่ยมันชื่อว่าโปรเจกต์ Lotus นะคะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนชื่อเป็น Talon ในตอนนี้เขานะคะก็ทำการเปิดตัวขึ้นมาใหม่ ซึ่งจุดประสงค์ของเจ้า Talon ตัวนี้ทำการสร้างขึ้นมาก็คือการสร้างเครื่องบินไร้คนขับ โดยใช้แนวทางที่ว่าก็คือถูกกว่า ทำได้เร็วกว่า และผลิตได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นแนวคิดอย่าง Attritable System สำหรับการรบที่อาจจะสูญเสียเครื่องบินจำนวนมากในสงครามของยุคใหม่ โดยเจ้า Talon ตัวนี้นะคะ ลักษณะในเรื่องของโครงสร้างของมันที่เขาก็บอกมานะคะ ก็คือใช้เป็นโครงสร้างวัสดุผสมคอมโพสิตที่ก็ลดชิ้นส่วนลงเนี่ยราวๆถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เมื่อเทียบกับการดีไซน์ก่อนหน้าของทางฝั่งของ Northrop ที่ก็เสนอให้กับ ซี ซี เอ Increment หนึ่ง ซึ่งทำให้ตัวเครื่องของมันนะคะ ก็เบากว่าและประกอบผลิตได้เร็วกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าไวขึ้นมาก ซึ่งในการออกแบบตัวเครื่องของมันนะคะ อย่างแรกก็คือมี Lambda Wings ที่ตัวปีกของมันในลักษณะจะเป็นรูปอย่างตัวอย่าง V นะคะ ที่เป็นตัว V คว่ำ โหม่งหน้าหรือ nose ของมันก็จะเป็นอย่าง Shovel Sharp Twin Canard Tail บวกกับ Dorsal Inlet for Engines แล้วก็ยังมี Single Turbofan Engine ด้วยนะคะ ก็คือตัวเครื่องยนต์เดี่ยว แล้วก็ล้อเล็กอย่าง Retractable Gear นะคะ ก็ให้ลักษณะคล้ายกับความเป็น stealth นั่นเอง เป็น Low of Stability ที่ก็เฉพาะในเรื่องของหน้ามุมของมันเนี่ย ที่มันก็จะเล็กแคบๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีช่องเก็บอาวุธ หรืออุปกรณ์ภายในของตัวเจ้าตัวนี้ก็สามารถมีได้เช่นกันด้วย ซึ่งจากตามที่บริษัทเขาระบุนะคะ ในขณะนี้เนี่ยเจ้า Talon นะคะยังไม่ใช่เครื่องประจำหลักนะคะ และมันก็ยังไม่มีในเรื่องของ Mission Needs นะคะ ก็หมายถึงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังไม่ทำการติดตั้งอุปกรณ์รบอย่างเต็มที่ แต่มันก็เป็นในเรื่องของ Demonstrator Proof of Concept เพื่อทำการทดสอบแนวคิดการออกแบบ บนเรื่องของการผลิตเร็วและต้นทุนที่ต่ำขึ้นมา บริษัทเขาเองนะคะก็ตั้งเป้าว่าเจ้า Talon เนี่ยจะทำการ first flight นะคะในประมาณ เก้า เดือนนะคะ หลังจากที่ทำการเปิดตัวไปพอถ้าผลิตตามแผนขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะได้บินประมาณปลายปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็คืออาจจะได้ช่วงนั้นเลยในการจะนำมาบินขึ้นบินโชว์แน่นอน และแน่นอนว่าค่ะการที่พูดถึงขึ้นมานะคะ มันมีความสำคัญและมันมีนัยยะอีกด้วยนะคะ มันนำไปเป็นการสะท้อนถึงทิศทางใหม่ของอุตสาหกรรมอากาศยานนะคะ ที่ปัจจุบันมันก็เน้นในเรื่องของราคาถูก สามารถผลิตได้เยอะและก็มีคุณภาพจริงๆ แบบนี้นะคะพอสูญเสียไปก็สามารถสูญเสียไปได้ค่ะ มันก็ยังคุ้มค่าในการทำภารกิจของมัน และแนวคิดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการช่วยลดข้อจำกัดในเรื่องของต้นทุน และเวลาในการผลิตต่างๆ ปิดจุดอ่อนของการพึ่งพาเครื่องบินขับไล่แบบเดิมที่ก็แพงต่อเครื่อง และหยุดสายการผลิตยากเมื่อหลังจากสงครามเสร็จไปด้วย ซึ่งข้อจำกัดตัวนี้นะคะ แล้วก็คำถามที่อาจจะยังไม่มีคำตอบก็คือเจ้า Talon ในตอนนี้เนี่ยก็ที่บอกไปนะคะ ว่าเจ้าตัวมันยังไม่มีการติดอาวุธ ยังไม่มีการติด Mission System ที่ชัดเจน ก็ยังไม่รู้นะคะในด้านของ Performance จริงๆ อย่างเช่นในเรื่องของความเร็ว เพดานการบิน เรดาร์ Payload และหรือ Endurance ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรด้วย และเขาเองนะคะก็บอกด้วยว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้าแข่งขัน ซี ซี เอ Increment สอง ก็ได้ นั่นหมายความว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะถูกออกแบบมาเพื่อขายแนวคิดเฉยๆ มากกว่าการจะเป็นเครื่องประจำของกองทัพของตนค่ะ ถัดจากในเรื่องของเจ้าตัวโปรเจกต์อย่าง Talon นะคะ มาในเรื่องของข่าวดังกันบ้างค่ะสำหรับเจ้า เอฟ สิบหก ซี Fighting Falcon นะคะของ Thunderbird เดี๋ยวก็เป็นเที่ยวบินฝึกที่ก็กลายเป็น flight สุดท้ายของเจ้าตัวนี้ไปซะแล้ว โดยการดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบห้า นาทีตามท้องถิ่นจากทางฝั่งเขานะคะ โดยเจ้า เอ สิบหก ซี Fighting Falcon ของทางฝั่งของ Thunderbirds ก็ได้ประจำการฝึกซ้อมใน Controlled Airspace ล่อนลงในทะเลทรายตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งฝั่งของบริษัทเขานะคะ ก็ประกาศว่าตอนนี้เนี่ยนักบินก็ได้สละที่นั่งหรือ eject ได้อย่างปลอดภัยค่ะ คือเจ้าตัวนี้นะคะก็ไปดูจากในที่เกิดเหตุขึ้นมานะคะ จุดตกของมันเนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากแหล่งชุมชนนะคะ ในประมาณ Dry Lake Bed นะคะใกล้กับ Trona Airport ทางตะวันออกของทะเลทราย Death Valley San Bernardino County นะคะ ซึ่งก็ไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะ ได้รับอันตรายจากพื้นที่ดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของซานเบอร์นาร์ดิโนนะคะ ก็ร่วมมือกับทางฝั่งของหน่วยฉุกเฉินฐานของทหารใกล้เคียง แล้วก็ช่วยดับไฟที่เกิดเหตุหลังจากการชนขึ้นมา ซึ่งก็ไม่มีรายงานนะคะ ที่ว่ามันอันตรายต่อประชาชนหรือพื้นที่โดยรอบเช่นกันค่ะ และนักบินที่ดีดตัวออกมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นกับอันตรายถึงชีวิตนะคะ แล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลในเมืองอย่าง Ridgecrest ก็อยู่ในภาวะตอนนี้ก็คือเป็น stable condition ก็ได้รับการดูแลต่อไป และเหตุการณ์นี้ก็ยังอยู่ในร่างของการสืบสวนอยู่ โดยสำนักงานของประชาสัมพันธ์ ห้าสิบเจ็ด วิงของกองทัพอากาศทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะ คำถามก็คือการที่มาพูดถึงในเรื่องของตรงนี้เนี่ยมันทำไมมันถึงสำคัญขึ้นมานะคะ เอาจริงๆเนี่ยเจ้า เอ สิบหก เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มันก็ได้ยินมาพอสมควร ชื่อแบบชื่อเสียงเรียงนามของมันก็คือแบบดีสุดๆ มันใช้ได้แบบเกือบทั่วโลกด้วยกันนะคะ ที่ใช้งานอย่างไทยเราเนี่ยก็ใช้เหมือนกัน พอมันแบบมีในเรื่องของตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ที่มันจะสั่นคลอนในด้านของชื่อเสียงที่มันสะสมมาหลายปีพอสมควร เพราะมันก็พิสูจน์แล้วว่าตัวมันเนี่ยสามารถปฏิบัติการได้ มันสามารถใช้งานได้จริง สอนนักบินได้ในหลายกองทัพทั่วโลกด้วยกัน ซึ่งในการให้มันไปสูญเสียครั้งหนึ่งเนี่ยก็ย่อมเป็นข่าวใหญ่ที่ก็ไม่แปลกสักเท่าไหร่ และถ้าฟังอย่างบริษัทอย่าง Thunderbird นะคะ ก็เป็นหนึ่งในหน้าตาของ ยู เอส เอ เอฟ หรือกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ที่เขาก็แสดงในเรื่องของการบินผาดโผนให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นการฝึกฝนทักษะการบินขั้นสูง ซึ่งในการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยแม้จะอยู่ในช่วงของการฝึกนะคะ แต่ก็เป็นการย้ำให้เห็นความเสี่ยงของการบินรบและแสดง ถึงแม้อาจจะไม่ใช่การทำสงครามก็ตาม คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในภาวะใดๆนะคะ มันก็ยังมีอุบัติเหตุ ถึงแม้ว่าตัวมันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่มันเสี่ยง หรืออยู่ในเรื่องของสงครามภาวะสงครามอะไรเหล่านั้น แต่ว่าอุบัติเหตุมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ มันก็ต้องแบบมีการป้องกันไว้ล่วงหน้า และแม้ตัวเขาเองนะคะ จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก็จริง แต่การสูญเสียเครื่องบินซึ่งก็มีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ บวกกับเวลาต่างๆ ทรัพยากรในการซ่อม หรือในเรื่องของการสืบสวนเนี่ยก็ย่อมสร้างภาระทั้งในเรื่องของงบประมาณ และความเชื่อมั่นของมันอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ